โรงเรียนประชาพัฒนา หมายเลขสองจิรพัฒน์วงศ์สว่างวิกเตอร์ฟิตเนส หมายเลขสามชลธารรักษาดีเพราะการฟิตเนสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หมายเลขสี่ พัสวีสงอุดรโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย หมายเลขเจ็ดพานุพงษ์เฉลิมพันธ์วิกเตอร์ฟิตเนส หมายเลขเก้ากรกฎดั่งมันดีช่างยิมโคราช หมายเลขสิบกฤษฎากรใจดีบริษัท ฮันซ่าฟิตเนส หมายเลขสิบเอ็ดธีรพลคนไทย โรงเรียนปทุมวิไลหมายเลขสิบสองพิพิธทนปุริโสอัลตราโป หมายเลขสิบสามราชภัฏทองประเสริฐช้างยิมโคราช หมายเลขสิบสี่ปัญญากรกำเนิดชมรมผู้การจังหวัดขอนแก่นครับ ขยับไปอีกครับด้านนู้นหมายเลขสิบสี่มานี่ครับ
ไม่ไม่เอาแถวแรกอยู่ติดเวทีใช่ไหม
แถวที่สองมาเลยครับ หมายเลขสิบสองเออขออภัยนะครับหมายเลข หมายเลขสิบหกณชพลมิ่งเมืองชมรมผู้การฟิตเนสจังหวัดน่านสิบเจ็ดกิติภาสชัยแสงอ้อมน้อยโสพลเชนุปถัมภ์หมายเลขสิบแปดพานุวัฒน์คงชนเพราะการและฟิตเนสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสิบเก้านันทิพัฒน์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานียี่สิบธีรวัฒน์ราตรีช้างยิมโคราช ยี่สิบเอ็ดภูดิตสวนสวนผลไม้นะครับยิมพี่ก้องยี่สิบสองอชิรวัฒน์ชัยศรีบอสฟิตเนสยี่สิบสามวรรณกรโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยยี่สิบสี่วุฒิไกรค่ายวีเอ็มยิมยี่สิบห้าธันวาธรโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยยี่สิบหกเดชทัศน์เสริฐ เสริฐศรีนะครับค่าย วี เอ็ม ยิมยี่สิบเจ็ดกิติเดชมัสแมนยิมมหาสารคามยี่สิบแปดสุสุกลวัฒน์โรงเรียนอ้อมน้อยโสพลชินุปถัมภ์ ยี่สิบเก้าสุทธินันท์ทองจันทร์ไกรวี่สามสิบอัครวัฒน์หทัยราชยิมสามสิบเอ็ดอธิปัตย์ซอยุน ประชาพัฒนา สามสิบสอง วชิรวิทย์เสาสูงโรงเรียนวิรวัฒน์ โยธินสามสิบสามสิณพงศ์วรวิวัฒน์ช้างยิมโคราชสามสิบสี่ชัยกรปฏิราพันธ์โรงเรียนนาดุลประชาสรรค์ กิตตินพงศ์หมายเลขสามสิบห้า โรงเรียนปะโคชัยพิทยาคม อีกหนึ่งแถวนะครับสามสิบหกสุปกรณ์ช้างยิมโคราชสามสิบเจ็ดจิรวัฒน์เพียงเสมอตะโปสามสิบแปดกิติทัศน์ศิริรัตน์โรงเรียนพ่อกายวิทยาจังหวัดน่านสามสิบ เก้าพันธวีภูมิบุตรมัสแมนยิมมหาสารคามสี่สิบอัครพงษ์หมั่นศรีโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยาสี่สิบเอ็ดจิรายุเจียมสุภาค่ายเบียมยิมสี่สิบสามพลกิจทองบุรีช้างยิมโคราชสี่สิบสี่ชัยรัตน์รสสุธรรมเดอะฟิสิกสี่สิบห้านักรินทร์รอดแก้วโรงเรียนปทุมวิไลสี่สิบหกวิสรุตเกสุงเนินวิทยาเทคโนโลยีชนะพล นครราชสีมาสี่สิบเจ็ดมนัสวินบัวผันกายบี้สี่สิบแปดณัฐพัฒน์โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาและสี่สิบเก้าเขมชาติโรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ เราจะเริ่มนะครับ นักกีฬาชุดแรกเดินออกมาเลยครับ เจ็ดท่านนะครับฟังฟังเรียกหมายเลขให้ดีนะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลข เจ็ดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบ นักกีฬาถอยหลังมาถอยหลังอีกถอยหลังไปถอยหลังมานักกีฬาถอยหลังมาเลย ถอยหลังมาอีก นักกีฬาพร้อมยืนท่าเตรียมหันหน้าตรงส้นเท้าชิด ขวาหัน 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 นักกีฬาสลับตำแหน่งนะครับทั้งหมดขวาหันเดินตามอาจารย์สมชายเลยครับเดินตามเลยครับ เราจะให้นักกีฬานะครับทำการแสดงการหมุนสี่ทิศ สองรอบเท่านั้นนะครับแล้วก็ให้ลงเลยนะครับนักกีฬามีโอกาสแค่สองครั้งนะครับคือหมุนสี่ทิศสองรอบเท่านั้นครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมเลยครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับนักกีฬา เราจะหานักกีฬาที่ดีที่สุดสิบห้าท่านนะครับนักกีฬาพร้อมขวาหัน ขวาหัน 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 นักกีฬาแถวหน้านะครับขวาหันแล้วเดินลงเลยครับลงทางเดิมเลยนะครับ ครับขวาหันเดินลงเลยนะครับ ชุดที่สองเดินออกมาเลยครับหมายเลขสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นักกีฬายืนท่าเตรียมเลยนะครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดเลยครับ เรียกนามสกุลไม่ได้นะอาจารย์ได้แค่ชื่อเฉย
ทำไมไม่เอาชุดนี้อ่ะ
ๆได้ชุดนี้มา
เอาชุดนี้ให้เขาไปเห็นไหมเออ คุณเอาชุดนู้นนะอ่านแยกไป
คิวนักกีฬาพร้อมขวาหัน ขวาหัน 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 นักกีฬาแถวหน้านะครับสอบตำแหน่งทั้งหมดขวาหันครับ เดินตามอาจารย์ไปเลยครับ เข้าที่แล้วยืนท่าเตรียมนะครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดเลยครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมครับ ขวาหัน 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 นักกีฬาชุดที่สองนะครับขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาขวาหันเลยครับนักกีฬา เดินลงเลยครับรออยู่หลังเวทีนะครับอย่าไปไหนนะครับชุดที่สามเตรียมตัวครับออกมาเลยนะครับเจ็ดท่านหมายเลขสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นักกีฬายืนท่าเตรียมเลยครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาพร้อม ขวาหัน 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 นักกีฬาสลับตำแหน่งครับทั้งหมดขวาหันครับเดินตามอาจารย์สมชายไปเลยนะครับ นักกีฬาพร้อม ยืนท่าเตรียมเลยครับ ขวาหัน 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 นักกีฬาแถวหน้าขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือกับนักกีฬานะครับนักกีฬาขวาหันเดินลงมาเลยครับ รุ่นต่อไปนะครับหกท่านเท่านั้นครับหมายเลขยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบและสามสิบเอ็ด นักกีฬายืนท่าเตรียม ยืนท่าเตรียมเลยครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดเลยครับนักกีฬานักกีฬาพร้อม ขวาหัน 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 นักกีฬานะครับสลับตำแหน่งทั้งหมดขวาหันครับ เดินมาเลยครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมครับ นักกีฬาพร้อมขวาหัน ขวาหัน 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 นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือให้กับนักกีฬานะครับขวาหันเดินลงเลยครับนักกีฬา ชุดต่อไปนะครับหกท่านครับนักกีฬาหมายเลขสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกและสามสิบเจ็ด ยืนท่าเตรียมครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดเลยครับ ขวาหัน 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 นักกีฬานะครับสลับตำแหน่งทั้งหมดขวาหันครับ นักกีฬาพร้อมยืนท่าเตรียมเลยครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดเลยครับนักกีฬา ขวาหัน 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 นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬานะครับขวาหันเลยครับนักกีฬา ชุดต่อไปครับเดินออกไปเลยครับหกท่านหมายเลขสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสามและสี่สิบสี่ นักกีฬายืนท่าเตรียมครับ ขวาหัน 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 นักกีฬาสลับตำแหน่งทั้งหมดขวาหันนะครับเดินมาด้านนี้ครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมเลยครับ ขวาหัน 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 นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือกับนักกีฬานะครับขออาหารเดินลงเลยครับชุดสุดท้ายนะครับ หมายเลขสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเดินมาด้านนี้ครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมเลยครับยืนทับจุดเลยนะครับนักกีฬา ขวาหัน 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 นักกีฬาสลับตำแหน่งครับทั้งหมดขวาหันครับ เดินมาด้านนี้เลยครับ ยืนทับจุดเลยครับนักกีฬา นักกีฬาพร้อมยืนท่าเตรียมเลยครับ หมายเลขสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดถอยหลังลงมาครับ นักกีฬาพร้อม ขวาหัน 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 นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาขวาหันเดินลงเลยครับนักกีฬา